โว้สองทีมงานอีกแล้วครับนี่ บุญรอดกับ6ล้อดำกรีนครับนี่ สวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับ โอ้ดำกรีนในหน้างานรั่นแน่นอนครับรับประกันครับ โอ้สูบน้ำครับนี่น่าจะลงไปอีกครับ โอ้เสียดีทำไมเจ้าจอดรถอย่างนั้นเนาะ หงายทองเด้ อันนี้หน้างาน สะแพ็คคู่ครับ รอดมาจากสทนกมาอยู่กับบุญรอดครับนี่ โอ้ ลั่นแน่นอน แปดแน่นอนครับนี่ นี่ครับนี่ โกเบกับโคปัตสุครับ สองค่ายครับยักษ์ใหญ่อยู่ด้วยกัน วันวุ่นวุ่นอีกแล้วครับนี่ วัยรุ่นบ่อดินครับ โอ้ ทางขึ้นนี่รั่นแน่นอนครับ งานเมาส์ใส่เท่าไหร่ดีช่างเขียว มาชมกัน จัดหนักจัดเต็ม ช่างเขียวเรา โอ้ งานเมาส์ครับนี่ ลงแปลงครับ ดูฝั่งนี้ครับรั่นไหม ล็อกกี้195หรือ165นี่ไม่รู้ครับ แปรดไหมแปรดไหม โอ้ นี่ครับนี่ ลำกรีนก็มาถึงแล้วครับนี่จอดรอครับไม่มีที่หลบแล้วข้างล่าง โอ้ช่างเขียว เกินไปแล้วนี่ ใส่เยอะแล้ว ใช่ไหมนี่ มันจะขาดทุน เด้ รถดำนี่ร้องอาร์คเลยครับ รถดำนี่แทบร้องเลยทุกคน ช่างเขียวนี่สุดจัด เรื่องงานเมาคอยบอกครับ อีกสักนิดคงได้เปิดประตูใส่ครับ โอ้ สุดแล้วนี่ คันแรงตัวจี๊ดครับนี่ตัวจี๊ด ตัวจี๊ดดำกรีน เต็มแล้วครับนี่มาดูครับลั่นไหมคันนี้ต้องแปรดแน่นอนแหละ โอ้ โอ้ เยอะแล้วช่างเขียวงานเมาอะไรใส่เยอะเถอะ ไม่ไหวครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว ถอยมาตั้งรัก ยกล้อขึ้นเลย ต้องขึ้นกี่รอบนี่ โอ้ ตะตุงก็มาแล้วครับนี่ ไหวไหมนี่ แต่ตะตุงบอกให้เหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบครับนี่เหยียบแรงๆ เหยียบแรงๆ เหยียบแรงๆกว่านี้อีก <laughs> โอ้ตายรถดำตายงานนี้ โอ้ ตะตุงของเราก็มาถึงแล้วครับนี่ ต่อด้วยไอ้เหลืองครับไอ้เหลือง ดูฝั่งนี้ครับนี่บักต่อซูโม่ครับ บุญรอดดำฉีบ มาดูครับจะขึ้นลั่นไหม ยกล้อยกล้อ เอา ทำทางครับ ฝั่งนั้น ซูโม่145หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ทำทางให้ครับนี่ โอ้ เอา ช็อตเด็ดช็อตเด็ด สายเอ็ก ยามตะตุงเลยต้องจอดถ่ายคลิปก่อนครับนี่ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ